ครับรุ่นนี้ไม่ค่อยได้ใส่นะครับ เดี๋ยววันนี้จะเอามาใส่อันนี้แสงแดดจ้ามากนะครับ ก็เลยแบบหาแว่นตาที่มันเป็น polarize ตัดแสงนิดนึงนะครับผม สีขาว สว่างจ้าเลยนะครับ เลนส์สีฟ้าผมชื่นชอบมากนะครับ ตัวแว่นนะครับ ตัวขาแว่นสีขาวเห็นโลโก้ Gatorz ชัดเจนนะครับผมระวังนะครับผมเห็นท่านที่กดเข้ามาซื้อครับกดผ่านลิงก์ของผมไปแล้วนะครับก็คือไปซื้อแว่น Gatorz แหละกำลังกดสั่งแต่ว่าโชคดีมากนะครับที่ท่านไม่กดจ่ายตังค์นะครับต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะครับกดจากลิงก์ผมไปนะครับไปดูชื่อร้านดีๆครับถ้าเป็นชื่อร้านในลักษณะแบบนี้นะครับพอกดเข้าไปดูแล้วมีของต่างๆมากมายนะครับมีให้เลือกรุ่นเยอะนะครับท่านจะเห็นแก่ของถูกนะครับวันที่ เก้าจุดเก้า นี้นะครับท่านสามารถที่จะได้ของถูกมากกว่าของราคาปกติแน่นอน เก้าจุดเก้า นี้กดที่ลิงก์เพิ่มใส่ตะกร้าไว้ หรือกดที่ลิงก์นี้เข้าไปในวันที่ เก้า เดือน เก้า นะครับแว่น Gatorz ลดราคาเยอะมากนะครับผมท่านสามารถเข้าไปกดสั่งซื้อนะส่วนนี้เป็น แว่น Gatorz ยี่ห้อรุ่น Warhawk นะครับสีขาว Made in ยู เอส เอ ชัดเจนนะครับ ท่านใดที่ชื่นชอบแว่น Gatorz ก็สามารถที่จะกดลิงก์หรือว่ามันจะขึ้นบางทีมันขึ้นเป็นรูปแว่นขึ้นมา หรือบางทีมันอาจจะเป็นลิงก์ขึ้นมาตรงฝั่งด้านล่างคลิปตรงนี้โอเคนะครับถ้าท่านใดชื่นชอบแว่น Gatorz นะครับอย่าลืมว่าวันที่ เก้าจุดเก้า นี้ลดเยอะมาก บางท่านได้ส่วนลด สามพัน สี่พัน สองพัน แล้วแต่ว่าท่านจะได้โค้ดตัวไหนนะครับวันที่ เก้าจุดเก้า นี้ลดเยอะลดจริงนะครับแว่น Gatorz ต้องเป็นชื่อร้านว่า Gatorz Eyewear นะครับ Pre-order ต้องไป Pre-order ผ่านไซต์ Gatorz Thailand เท่านั้นนะครับผมโอเคนะครับท่านใดที่ชื่นชอบแว่น Gatorz แว่นกันสะเก็ดนะครับแบบนี้ใส่ยิงปืนใส่ทำกิจกรรมทั่วไปใส่กันแดดได้วันนี้แสงจ้ามากนะครับท่านสามารถที่จะไปซื้อตามจานเดียได้เลยนะครับโอเคครับสวัสดีครับ